น้องปองายสุกุสุคนเนาะบ้านเนื้อบ้านไต่อยู่ไกลเลยอยู่ไกลเนาะตอนนี้สบายดีทุกท่าน <c oughs> ตอนนี้ประมาณราวๆประมาณเก้าโมงเนาะเก้าโมงอยู่สปปลาประมาณเก้าโมงเนาะเก้าโมงหน่อยๆเด้อพี่น้องเด้อเบิดบ่พี่น้อง ไฟแบบดีเมินเมินในนี้หนึ่งเนาะเบาเคสิคออนุญาตปับกล่องลงนี้หนึ่งเนาะมันสูงเกินไปแบบมันสูงเกินไปบอกพี่น้องเนาะประมาณนอ้เาคโเอเค สวัสดีครับมีพี่น้องนอาอเข้ามาเบงหนึ่งคนเนาะพี่น้องเนาะสบายดีพี่น้องตอนนี้เบาเคนอยู่อยู่เล่าเลยเดยอพี่น้องเนออยู่บ้านเบาเคนเนองเนาะตอนนี้ก็อยู่เพื่อนเบาเคนเนั่นเองก็ตอนนี้กับไฟสีเหมือนเหมือในพี่น้องเนาะ สวัสดีหนึ่งคนสวัสดีครับผมหายนอกเข้ามาเนาะทักทายสบายดีครับสวัสดีครับผมมันนีบวานเอียงเลยนอง วานนี่บอกสกคืนเออไม่ในวันศุกร์นี่ว่าเมื่อว,วานวันเุคละครับวันนี้วันศุกร์ครับเป็นเนนีน่น้องเห็นงานกันบ่หรือว่า พี่น้องคงทำงานกันเนาะมาหนิสวัสดีครับอัสดีสองคน เห็นนานด้อพี่น้องเหม็นมาได้เด้อมาคุยกับเบาเคได้เด้อเบาเคยังทันได้ไปออกไท่ออกหน้าเนาะเพราะว่าเพิ่งมาหอดเมื่อวานนี่มาหอดมาหอดบ้านเกิดเมื่อวานนี่เนาะเพราะว่าเพิ่งกักโต้ได้สี่หามื่เนะยูซุนกักโตนะพี่น้อง สว,ส,สวัสดีสองคนเดียวพีนน้องเด้อสบายดีสวัสดีเอดีอยู่ใกล้อยู่ใกล้เนาะ ขอบคุณหลายเนอที่ขามาเบ่งาโอเคเนาะ เพิ่งอาบน้ำได้พี่น้องกตื่นแรงกัะตื่นซ้ายเนี่ยตื่นประมาณแปดโมงเน่ย สวัสดีพี่น้องสองคนเขามาเบิ่งเบาเคเนาะขอบขอกขอบใจแต่หลายเดอ้อเป็นไพ่เบาเคโบว์เนาะว่าสแสดงโตเด้อพี่น้องเด้อเบาเคซิได้โวนะว่าเป็นไพ่นะเวาลาขคืนหันคืนนี้ทีกับเบาเคซิได้โวว่ะ phải thái nè là thi không đẹp dễ dừa lao con một tóc เอาแ,แล้วก็ง่วงนอนอย่างป่นี้อยากนอนอีกไหยส <c oughs> วัสดีสวัสดีสองคนสองคนผนได้น้องข้ามาเนาะขอบอกขอบใจพี่นอ้อง สูขุทุกดนำเน่อยเด้ขอขอกำลังใจจากพี่น้องเหนอเดินเขาสิได้ผ่านกดไปไวๆน้อง่น้องนองแบบว่าเบาเคกระเห็ดมาโดนแล้วล่ะแต่ยังบอผ่านกดอยู่ตอนนี้ สวัสบบด,ดีสบายดีพี่น้องเ,อเสียงอาจจะเงียบๆนิดนึงเนะาะระว่าเบาเทปปิดประตูปิดประตูเฮื่นนะนะก็เลยเสียงแบบงี่สนิทเลยสวัสบบด,ดีครับหนึ่งคนขอบสวัสบบด,ดีครับใครนอ้อเนาะเข้ามาสวัสบบด,ดีสบายด,ด,บบด,ดีพี่น้อง ส,สบายดีเบาเคอยู่บ้านลยเด้อตอนนี้เด้ออยู่สปโปล่าวแล้วตอนนี้อยู่บ้านเบาเคนั่นเองเนาะตอนนี้กลับมาพักผ่อนตอนนี้เนาะพอดีเบาเคกับบก่รสบายบ้านบ้านอยู่บ้านแมนบ้านอยู่บ้านครับสบาย อยู่บ้านไผยเนาะข่ามาน้องหล่งบ้านอยู่บ้านอ๋ออยู่บ้านคำน้อยแต่บุหัวเป็นไผยเนาะอยู่คำน้อยเดอ้อบ่าวเคอยู่คำน้อยเนาะอยู่คำน้อยเมืองกำพรเพื่อไปมาฮาแวยได้เดอ้อหน้าบ้านจะมียาเอื่อยแสงค่ะ <laughs> ล้านนั่นเองเนาะหรือว่าล้านล้านบ่าวเคนเนั่นเองสาวแสงทำงานอยู่แถวพหรามสองล้านบ่าวเคนั่นเองเนาะขอบใจเดอ้อคุณหลานเดอ้อล้านเจ้าน่ะจ้าล้านนั่นแหละไม่ทราบนี่แม่กับเพิ่นมาเต็มหน้าเพิ่นกแควแควมาหาอ้าวอยู่ได้แหละ สามากับพอมากับพงใหญ่แรกเนาะหรือว่าอันหรือว่าอ้ายเบาเค็งเองพี่น้องเนาะเอาวได้รีวิวเพือนให้เบิ่งเห็นแล้วบเพือนเพือนหลานนลยงามบมดละงามเอาเห็นแล้วก็บข่าไปข้างในรู้หลาเพือนลหลานเนาะ เพื่อนคุณหลานถือว่าเก่งในรีแบบว่าขับรถเก่งกลเห็นเพือนหลังหนึ่งคุสิบวะแล้วเนาะคุณหลานเนาะสุดยอดคุณหลานสี่ล้านแสนี่แหละแบบว่าเห็นแบบวลาเอารีวิวให้เบิ่์นสาวขับไปเบิ่งเลยบอก บงงามฮ่าฮ่างามแล้วบงงามลเลยเกื่อนล้านงามเกืเ่อนเอา,เอ,าอีกเอาขาไปเบิ่งห้องกับติดแอร์กับสบายเลยแหละมีแต่บาวสีเพิ่งเลยขับไปนอนเอาไปส่อง,มองไม่ท่าบเห็นบึกสีสีบารสีเป็นขับไปนอนในเกื่อนในห้องนะ <c oughs> พอเห็นค่ะเอาไปจีไถ่เลวก็สงก่งรูปไปให้เบิ่งอยู่ไม่สาวไม่สาวเนี่ยเอาไปจีไถ่เลยส่งรูปไปให้บึงเพิ่อนนอนยังไม่ทันตื่นเนาะเพื่นนอน,นนอนคนเดียวเพิ่อนมาซีเพิน่น บนได้โทรศัพท์เครื่องใหม่เล่นโทรศัพท์และจ้่องโทรศัพท์กบะาบอยของเล่นโทรศัพท์ปิดมือและ่นได้โทรศัพท์ผู้คนชี่หยาบก็ปล่อยกิน <c oughs> ขา่าวยังนอกคุณนร้านตอนนี้เห็ดยัองอยู่ ล,ล้านสาวเนาะเสือแท้งนี่แหละงั้นยังอยู่กทมอยู่นี่แหละสังคมแบบว่านายกย่องอะไล้านคนนี้แบบว่าเป็นตัวอย่างนะสังคมหลายๆคนเขาเบิ่งกันเนาะเก่งเก่งเบิ่งก็ได้เรียนเรียนแบบอ้าวคนนี่ละแบบ อหาเงินก่อนแบบว่าเห็นนั่นเห็นนี่แล้วเห็นเทือนี่แล้วซื้อหายสื้อนาชีสื้อดินมันก็ซื้อว่าลายบอลเนาะเก่งตัวสุดยอดคุณล้านคนนี้แบบว่าเออแบบว่าเดินเดินตามลอยอ้าวเนาะ ก็ถือว่าผิดหวังเพลินบอกกับฟังแบบว่าเออจังสั่นจังสี่แนวทางที่บดีอยู่เออเพลินีกับดียอดพอะจะเจริญกาวหนาเด้อคุณหลานคุนนี่ <c oughs> ตอนกำบ,บ้านเพิ่งกระส่งคารถลเอาอยู่ พันหนึ่งปกติเผิ่นส่งลายแต่อันนี้ผลกระบบมี่เนาะผนกระหายเอาส่งขลดเอาพันหนึ่งผางเมื่อห้ยไม่ใหญ่ผนไม่ใหญ่คือวแม่หองเบาโอเคเนาะพันหนึ่งเหมืนอนนะนี่แหละตกหนังบ่อหายลายตกไฟบ่หายคนดีแบบนี้ต้องยกย่องให้เพ่น มีร้านคนนี้และแบบเออแบบสุดยอดอะไรอ่ะเนาะขอะจานหลายๆเด้อคุณหลานคนนี้คนดีบางทีเ้าเดือดรอดบางทีกับกระซอยลยหลายๆอย่างเนาะ <c oughs> ตอนเบาเคน ไปแล้วบอคุณล้านไปนบอกบอกเอาเลยเนาะฝนตกปล่อยไปอย่างตอนนี้ฝนกำลังตกมบรรยากาศจะหนานอนตานอน ผ่านเหตุอย่างนั้นบอกไว้ก่อนเนอะที่นอนอย่างเดียวแล้วมันอี่างไเนอะกินข้าวอินแล้วกนอน เสียงคนเสียงคนเสียงปากคน้ายของหรือน้องเนาะคน้ายอย่างคนละหมกักหลักใหม่หลายๆอย่างเนื้อเป็นหมักเขียบยอะไรยังคงด้วยสีถ่ายพี่น้องไปเบิ่งกันจะหน่อยแต่คงบอกเป็นมันหนิมันหนิเบาเค่ง่ง,งนอนจักนอนนอนนี่แล้วคุณกับตกหงทำเนาะได้โอกาสนอนอะไรแบน สวัสดีครับหนึ่งคนนอเข้ามาอีกแล้วเป็นไถ่นอรายงานตัวด่วนเนอ้อสวัสดีครับสวัสดีครับไถ่นอเข้ามานอรายงานตัวด้วยนะครับผมสวัสดีครับคนกับตกปล่อยได้พี่น้องตอนนี้แบบว่าตาเยื่อสีไหลสีลลรับเลยเน้อมันได้กะมาเป็นกันทีเนะ รับไม่ได้นะครับผมไม่ขออนุญาตรับเออผู้ใดนาะเบาเบาเครับบ่ไดดเด้อขออนุญาตต้องขอโทษขออภัยน้ำเด้อรับไม่ได้นะครับผมเบาแต่ว่าเบาเครับบ่ไดดรับบาา่ไดด ต้องขอโทษขอภายน้ำเดอ้อโทรมาทางเฟสอาจจะเป็นเพื่อนในเฟสเลยเนาะโทรมาโอเคขออนุญาตบอหลับสายเดอ้อตอนนี้ สวัสด,ดีมอกขอบใจพี่นอ้องกล่องายสุขุมสุน้อบ้านเหนือบ้านใต้เนาะอยู่ใกล้อยู่ไกลที่เอ่ยบ่ถึงกองขอโทษขอภัยมายังนาะนทีน้ำในเด้อ ตอนนี้ได้เวลาประมาณา,า21นาทีลาว21นาะทีเนาะท่านผู้ชมตอนนี้ลาว21นาทีแล้วนะจ๊ะมีท่านผู้ชมเข้ามาดูสี่คนสี่ ก็ภูมิใจแล้วครับขอบคุณครับขอบคุณอย่างสูงขอบใจหลายๆเด้อพี่น้องเด้ออาจจะพูดไทยบ้างพูดลาวบ้างนะครับต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับผิดพลาดประการใด ข่าวมาแล้วอย่าลืมมารายงานโต้เด้อพี่น้องเน่เอฟซีทีน่ารักทุกๆคนเนาะโทรมาทำมาให้ก็จเนาะเนาะเบาเคกันยังบอกเด้อยหลับบ่ได้หลับบ่ได้โทรมาไปเถื่ออีหยังเนาะ มีแฟนถ้ามีแฟนแล้วก็่ต้องโทรมาหแบบาเบาเทดอกที่โทรมาไปเผื่ออยีงอยงนนนนฟฟเนาะนานาลูาาโก,กลโทรไฟก็มนนบบีแล้วแบบว่าไปตั้งคู่กันนะเนาะสิโทรมาหาเบาเทวิเผื่อเอียงเบาเทกับบมมีธุระสิ่ว่าเอียงน้ำเนาะแมนบอลล่ะพี่น้องแมนบอล ฝนก็ตกปล่อยบรรยากาศกะนาดนอนใน,น,นี่น้องเป็นบล็อกฝนก็นตกระบาดได้อัปเดตให้พี่น้องได้เบิร์นและในน้องว่าบรบรยากาศบ้านนอกของนาว่ามันเป็นยังไงเนี่ยเนาะ วนมเนืน้อสวยมาบอกข่าวบอกคนบ้านเฮาตอนนี้เจ้าคงลืมมากาัดิินได้กินสะต้อปักไง ตอนนี้เวลา25นาที25นาทีแล้วครับท่านผู้ชมยังไม่ถึงครึ่งชั่วโมงเลย30นาทีก็ครึ่งชั่วโมงแล้วครับผมสวัสดีพี่น้องอยู่ต่างแดนด้ยนะครับอยู่ต่างเมืองต่างแขวงน้อพี่น้องนาะ คนนี้เข้ามาแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ฝากติดตามูบ่าวเมืองกำพรนี่ได้พี่น้องเนื้อบ่าวซอฟโฟลาวน้ำเนยแปดกะเตือนตึ้งตึ้งอยู่เนาะอยู่บ้านอยู่บ้าน ไปพี่นอ้องทำไมดีเดสิถ่ายเขาเขี้ยวพี่น้องเลยเบิ่งกันเนาะเขากำลังถอกเลยพี่น้องตอนนี้กำลังถอกเลยทีเดียวเนาะเดซิถ่ายพี่น้องเลยเบิ่งกันว่ามันเป็นอย่างไรครับ เขาแค้มบ้านเนะพี่น้องใกล้เพื่อนนี่และถุทายพี่น้องเนเบิ่งกันบ้างมันสวยงามเนาะเขาหน้าตีนบ้านเนาะมันกัดชีงงามมันติด